สวัสดีค่ะ วันนี้แดงพามาดูบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ บ้านสวยๆเลยตรงนี้ อยู่ถนนนิมิตรใหม่นะคะ ซอยวัดสุดใจ 13 หลังนี้เลยค่ะ หมู่บ้านไพศาลปาร์ควิวนะคะ 74 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ สวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ สนใจก็รีบทักแดงมาได้เลยค่ะ 0809420569 ค่ะ รีวิวชั้นบนก่อนนะคะ ชั้นบน3ห้องนอนนะคะ นี่ห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่สวยมาก พื้น กรานิโต้นะคะ 60 คูณ 60 นี่ให้ดูบรรยากาศด้านหลัง นี่ชั้นบนนะคะ ลมเย็นมาก ลมโกรกเย็น ด้านหลังติดคลองนะคะ นี่ชั้นบน 1ห้องนอน แล้วก็นี่1ห้องพระ ด้านหน้า นี่ทำเป็นห้องพระก็ได้นะคะ ห้องแต่งตัวก็ได้ บริเวณด้านหน้า นี่ห้องด้านหน้า1ห้องนะคะ นี่ห้องนี้ห้องที่2ห้องด้านหน้านะคะ ให้ดูบริเวณด้านหน้า สวยมาก หลังนี้สวยมากค่ะ ทำตาม หลักฮวงจุ้ยทุกอย่างค่ะ อันนี้ถูกฮวงจุ้ยทุกอย่างนะคะ เจ้าของเขาใส่ใจ ตอนแรกเจ้าของเขาจะมา อยู่เองนะคะ นี่ห้องที่3ห้องที่3ก็ด้านหลัง บรรยากาศด้านหลัง สวยมาก ห้องน้ำ หนึ่งห้องน้ำอันนี้ก็คือกั้นในนี้นะคะกั้นกระจกอันนี้กระจก กั้นห้องอาบน้ำให้ สุขภัณฑ์อย่างดีค่ะ กานิโต้อย่างดีของแพงเพราะตอนแรกเจ้าของทำเขาจะมาอยู่เองอะค่ะ เนี่ย สวยมาก บันไดก็ทำอย่างดีค่ะ สวย บริเวณชั้นล่างนะคะ นี่หน้าบ้าน สวยมาก บ้านหลังนี้ ก็คือทำเจ้าของบ้านใส่ใจทำ ตามหลักฮวงจุ้ยเลยนะคะ นี่ บรรยากาศสวยมาก บ้านสวย บ้านสวยมากมีแอร์ให้2ตัวนะคะ ก็คือตรงนี้ทำเป็นห้องครัวได้ค่ะ นี่ห้องนี้แยกอีกหนึ่งห้อง แล้วก็ออกด้านหลังได้เลยนะคะ นี่ ฝั่งนี้ก็คือทำครัวนอกได้ นี่บรรยากาศหลังบ้านสวยมาก อากาศดีค่ะ เย็นตลอด คลองหลังบ้าน ทำไว้ให้เสร็จแล้วค่ะเนี่ย หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ สวยน่าอยู่มากค่ะ สนใจทักแดงมาได้เลยนะคะ 0809420569 ค่ะ